ที่รัก เลิกงานหรือยังจ๊ะ
ยังเลยอ่ะต้องอีกสักพักใหญ่ๆ
โอ้ย
นี่พี่ตัวนั้นตัวนั้น นี่สวยไหมอ่ะ
สวยน่าจะเหมาะกับเม ฮัลโหลครับ ฮะ พี่เขาไม่มาเหรอครับ เอ่อได้ครับได้งั้นเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปที่ร้านตอนนี้เลยครับครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยพี่จะไปทำงานแล้วเหรอ
ครับพอดีพี่คนหนึ่งเขาติดธุระด่วนน่ะพี่ก็เลยต้องเข้าไปทำแทนเขาอะ เอ่อถือซะว่า ทำงานเก็บเงินแล้วกันนะ
แล้ววันหนึ่งพี่ทำงานได้เงินเท่าไหร่หรอ
ก็ประมาณสามร้อยอะทำไมหรอ
งั้นก็พอดีเลยเมย์มีอยู่สามร้อยพอดีงั้นมีให้พี่นะถือซะว่าเมย์จ้างพี่หนึ่งวันเพื่ออยู่กับหนูไง
ไอ้บองเอ้ย
ที่รักถามอะไรหน่อยสิ วันหนึ่งที่รักหาเงินได้เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่น
ไม่ไม่ใช่หลักร้อยเหรอ
ถามทำไมอ่ะมีอะไรปะ
อืมเปล่าจ้ะ
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็กลับไปทำข้าวเย็นที่บ้านไปมายืนบื้ออะไรตรงนี้เนี่ยไป ไป
จ้ะจ้ะจ้ะ วันหนึ่งที่รักหาเงินได้เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่น
<coughs> ที่รัก เมื่อกี้ที่รักบอกว่าขายได้วันหนึ่งเท่าไหร่นะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเหรอไหนบอกว่าสามหมื่นไง
ก็หลังจากที่พี่ไปหนูขายออนไลน์ได้อีกหมื่นนึงเป็นสี่หมื่นไงถามทำไมมันมันมีอะไร
เปล่าเปล่าจ้ะ งั้นพี่ กลับไปทำอาหารที่บ้านนะ
ก็นึกว่าจะกลับไปตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วลีลาอะไรไปซักผ้าไปไป ซักผ้าด้วย
ที่รักพี่กลับบ้านไปหุงข้าวแล้วก็ ตากผ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่มีคำถามมีคำถามหนึ่งอ่ะ
มีอะไรอีก
ทั้งทั้งที่พี่ไม่ได้มีเงินแล้วก็ไม่ได้รวยเลยอ่ะแล้วทำไมที่รักถึงเลือกพี่ล่ะ
ชมพี่สิว่าพี่หล่อมีเสน่ห์
นั่นสิทำไมหนูต้องเลือกพี่ด้วยเนี่ย หล่อก็ไม่หล่อ รวยก็ไม่รวยอ่ะไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ หนูว่าเราเลิกกันเถอะ
อ่ะฮะไม่ไม่เลิกไม่เลิกพี่พี่แค่ถามเล่นๆเฉยๆอ่ะ
แต่หนูไม่เล่นค่ะ ไปไปอย่ามาบื้อซื่อแถวนี้ไปไปจะขายของไป ไปจริงไป เออ